หนุ่มกรรชัยจี้ถามกระติกปมแตงโมนั่งฉี่ท้ายเรือก่อนหลุดโป๊ะกลางรายการเรียกว่าปล่อยภาพและคลิปบนเรือออกมาเรื่อยๆสำหรับมือปริศนาแฮกเฟซบุ๊กแตงโมที่ทำเอาชาวเน็ตถึงขั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอนตั้งตารอคอยว่าจะมีอะไรออกมาอีกทั้งนี้แม้เฟซบุ๊กของแตงโมจะถูกปิดระงับไปแต่มือปริศนาก็สร้างเฟซบุ๊กขึ้นมาใหม่พร้อมกับปล่อยหลักฐานออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะและล่าสุดในรายการโหนกระแสวันที่ 23 พฤษภาคมหนุ่มกรรชัยได้เชิญกระติกอิสรินมาร่วมพูดคุยถึงประเด็นใครเป็นคนโพสต์ภาพทั้งหมดดังกล่าวโดยมีอยู่ช่วงหนึ่งระหว่างการพูดคุยหนุ่มกรรชัยพูดว่ามันมีหลักฐานที่ชาวเน็ตเห็นว่าไม่สามารถนั่งฉี่ที่ท้ายเรือได้ซึ่งกระติกก็สวนว่าใช่ค่ะก็เพราะนั่งฉี่ไม่ได้ไงคะถึงได้ตกซึ่งงานนี้ก็ทำเอาคนฟังฮือกันเลยทีเดียวค่ะเพราะก่อนหน้านี้กระติกเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่เห็นแตงโมตอนตกเรือและกระติกยังบอกว่าเรื่องนี้ต้องถามแซนนะคือกระติกไม่ได้เป็นคนเห็นทำเอาคอมเมนต์กันสนั่นโอเครู้เรื่องก็จริงนะความอยากที่จะทำคนละเรื่องกับทำได้หรือไม่ได้ดูจากความเป็นไปได้พยานแวดล้อมจุดตกจากพวกนี้คือมีเหตุผลฟังจากชาวเน็ตก็เหมือนเดชาบอกตั้งศาลโซเชียลตัดสินเอาตรงไปตรงมาจนน่ากลัวอ้าวแล้วไหนบอกไม่เห็นเรียกว่าประเด็นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ชาวเน็ตให้ความสนใจมากกับการหลุดโป๊ะกลางรายการของกระติกค่ะและนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะและหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ